สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราคะวันนี้มีรายการใหม่มาฝากคุณผู้ชมนะคะเป็นรายการที่เหล่าพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยต้องดูพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะรายการใหม่ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ว่าแต่จะเป็นรายการอะไรเหรอคะเดี๋ยวมาบอกค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนนะจ๊ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายสุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนคร ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะรายการใหม่ที่จะเกิดขึ้นทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ที่เหล่าพ่อบ้านแม่บ้านต้องดูค่ะรายการพ่อบ้านงานเข้านี่เป็นรายการทอล์กโชว์ของพ่อบ้านทั่วโลกสนุกสนานมันฮาแน่นอนค่ะและผู้นำทีมงานเข้านี่เป็นพ่อบ้านซุปตาของวงการบันเทิงนะคะนั่นก็คือพ่อบ้านเสนาลิงพ่อบ้านพุทธพุทธิชัยและพ่อบ้านพระเจ้าโจ๊กแค่นั้นยังไม่พอค่ะยังมาพร้อมกับพี่สาวข้างบ้านใจดีอย่างพี่แหม่มสุริวิภาก็มาร่วมด้วยเหมือนกันอุ้ยแค่ฟังก็น่าสนุกแล้วนะคะฉะนั้นเหล่าพ่อบ้านทั้งหลายแม่บ้านทั้งหลายจ๊ะเตรียมงานเข้าได้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีหลังรายการข่าว Workpoint รอเลยนะคะว่างานจะเข้าใครกันแน่แต่รับรองว่าขำแน่นอนค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะพักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ